สวัสดีค่ะ ท่านกำลังรับฟัง เรื่องเล่าผีวิญญาณหลอกหลอน แต่ไม่ใช่จะมีเรื่องผีอย่างเดียวนะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องตลกฮาๆให้ท่านผู้ชมรับฟังด้วยค่ะ เรื่องยายสมพรกับตู้เย็นพูดได้ สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องที่ตลกที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในหมู่บ้านเขากระโดง เรื่องนี้เป็นตำนานที่เล่าต่อกันมากับสามปีแล้ว และทุกครั้งที่เล่าก็ไม่มีใครเชื่อว่ามันคือเรื่องจริง แต่เชื่อเถอะว่าคนที่เจอกับตัวเองยังหัวเราะจนฟันปลอมหลุดเลย เรื่องนี้มีอยู่ว่ามีอยู่วันหนึ่งยายสมพรอายุ เจ็ดสิบหก ปี เดินเข้าไปในร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า เพื่อจะซื้อหม้อหุงข้าวใหม่ แต่ดันไปสะดุดตากับตู้เย็นที่กำลังลดราคาพิเศษ แถมฟรีน้ำปลาหนึ่งขวด ยายสมพรเลยจัดการซื้อกลับบ้านทันที โดยไม่รู้เลยว่าตู้เย็นที่ซื้อกลับมานั้น มันพูดได้จริง ๆ คือพูดได้แบบไม่ใช่พูดเบาๆ แต่พูดเสียงดังฟังชัดเหมือนพนักงานโฆษณาสินค้าในตลาดสดเลย คืนแรกที่ยายสมพรเสียบปลั๊กตู้เย็น อยู่ดีๆ ตู้เย็นก็ตะโกนออกมาว่า อุณหภูมิภายในเย็นจัด กรุณาอย่าเอาน้ำพริกเข้า ยายตกใจจนหงายหลังไปชนไก่ที่เลี้ยงไว้ ไก่ตกใจบินเข้าบ้านข้างๆ พังแจกันแตก ยายก็เลยโดนเพื่อนบ้านด่า แต่ยายยืนยันว่าตู้เย็นมันพูดจริง ๆ ทุกคนก็คิดว่ายายเริ่มเพี้ยนเพราะอายุ แต่วันต่อมาตอนเช้า ยายกำลังจะเปิดตู้เย็นเอาไข่ออกมาทำไข่เจียว จู่ๆตู้เย็นก็ตะโกนอีกว่า ไข่หมดอายุสามวัน แนะนำให้เอาไปโยนใส่หมาแทน ยายหัวร้อนมาก ตะโกนด่าตู้เย็นว่า เอ็งอย่ามาสอนข้าเรื่องไข่ แต่ที่ฮาคือเพื่อนบ้านเดินผ่านมา ได้ยินยายด่าตู้เย็น ก็นึกว่ายายด่าผัวที่ตายไปแล้ว เลยเรียกหลานมาหา บอกให้ยายไปหาหมอเถอะหลานเอ้ย หลานยายชื่อบักเน่ง เป็นเด็กวัยรุ่นติดเกมที่ไม่เคยเชื่ออะไรอยู่แล้วพอกลับมาบ้านก็ไม่เชื่อตู้เย็นพูดได้ ยายเลยลากบักเหน่งไปที่ตู้เย็นและเปิดประตูแช่แข็ง ตู้เย็นก็พูดออกมาว่า ยินดีต้อนรับสู่นรกน้ำแข็งเวอร์ชั่นประหยัดไฟเบอร์ห้า บักเหน่งตกใจขี้แทบร่วง รีบไลน์บอกเพื่อนว่า ตู้เย็นบ้านกูเป็น เอ ไอ แล้ว มันด่ากูด้วย เพื่อนๆในหมู่บ้านเลยพากันมาดูตู้เย็นปาฏิหาริย์ทุกคนยืนล้อมวง แล้วยายสมพรยืนกลางบ้านพร้อมตะโกนว่า อ้าว เปิดโลด ทันใดนั้นตู้เย็นก็พูดเสียงหวานแบบดีเจว่า ขอต้อนรับเข้าสู่ตู้เย็น smart ที่มีบุคลิกเป็นของตัวเอง และไม่ทนกับการแช่ของเหม็นๆ เสียงฮาทั้งบ้านทุกคนหัวเราะจนดมหมากกระเด็น บางคนขำจนฟันปลอมหลุดกระเด็นไปใส่จานลาบหมูที่ถือมา เรื่องมันเริ่มบานปลายเมื่อข่าวตู้เย็นพูดได้แพร่ไปถึงนายอำเภอ นายอำเภอเลยมาดูได้ตัวเอง พอมาถึงก็ถามว่า ไหนตู้เย็นมันพูดยังไงวะ ยายก็เปิดตู้เย็นให้ดู แต่เงียบ ตู้เย็นไม่พูดสักคำ ยายหน้าเสียรีบเขย่าตู้เย็นแรงมากจนน้ำปลาหกใส่ปลั๊กไฟ เกิดประกายไฟเล็กๆ แต่ยังไม่วาย ยายตะโกนว่า เอ็งอย่ามาเงียบตอนข้ามีแขก สุดท้ายตู้เย็นก็ค่อยๆ พูดว่า ฉันงอน แช่ทุเรียนไว้โดยไม่ขออนุญาต เหม็นไปถึงช่องแข็ง เสียงระเบิดหัวเราะดังสนั่น นายอำเภอบอกว่าตั้งแต่รับราชการมายังไม่เคยโดนตู้เย็นด่ามาก่อน ตู้เย็นกลายเป็นเซเลบของหมู่บ้าน คนแห่มาขอถ่ายรูป ยายสมพรก็เปิดบริการถ่ายรูปกับตู้เย็นครั้งละ สิบ บาท แถมฟรีข้าวเหนียวหนึ่งคำ ตอนบ่าย ตู้เย็นก็จะพูดว่า ยินดีต้อนรับสู่คาเฟ่ แอร์เย็นพัดลมไม่ต้อง ตอนกลางคืนถ้าใครเปิดมันก็จะพูดว่า ดึกแล้วนะ อ้วน แล้วจะโทษใครล่ะ วันหนึ่งมีนักข่าวมาทำข่าวจนขึ้นช่องทีวีท้องถิ่น ตู้เย็นเลยเริ่มดัง แต่ดังไม่เท่ายายสมพรที่กลายเป็นเน็ตไอดอล มีคนติดตามใน ติ๊กต็อก เกือบ ห้าหมื่น คน ชื่อช่องว่าตู้เย็นด่าทุกวัน ทุกวันยายจะอัดคลิปตู้เย็นพูดเตือนเรื่องอาหาร อย่างวันนี้พูดว่า ถ้าเอาข้าวเหนียวทิ้งไว้จนเป็นดินสอพอง ก็ทิ้งเถอะ กลายเป็นคอนเทนต์ไวรัลจนบริษัทผลิตตู้เย็นจริงๆ ส่งคนมาดู พบว่าตู้เย็นเครื่องนี้เป็นรุ่นทดลองที่มีระบบเสียง เอ ไอ แต่ถูกส่งผิดบ้าน เขาเลยเสนอว่าจะขอซื้อตู้เย็นคืนในราคาแสนห้า แต่ยายสมพรไม่ขาย บอกว่านี่มันเพื่อนฉัน จบลงด้วยการที่ยายสมพรกับตู้เย็นกลายเป็นคู่หูเน็ตไอดอลอันดับหนึ่งของหมู่บ้าน รายการทีวีมาเชิญสัมภาษณ์คู่ยายตู้เย็น ออกทีวีตอนเที่ยงทำเอาทั้งประเทศรู้จักคำว่า แช่ดีมีแซว ตั้งแต่นั้นมาทุกบ้านในหมู่บ้านก็พากันอยากได้ตู้เย็นพูดได้ แต่ไม่มีใครได้แบบยายสมพรอีกแล้ว และเรื่องนี้ก็เป็นตำนานฮาของหมู่บ้านตลอดไป
เรื่องเล่า ผีปอบ หมู่บ้านห่าแตก สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผม วันนี้เราจะมาฟังเรื่องที่ เอาจริงๆ ตอนแรกผมกะจะเล่าเรื่องผีให้ฟัง แต่ไปไปมามา มันดันกลายเป็นเรื่องฮาเฉยเลย เอาละ เตรียมหู เตรียมท้อง เตรียมหัวใจไว้ให้พร้อม เพราะนี่คือเรื่องของผีปอบหมู่บ้านหาแตก เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านป่าสะเดาใต้ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบมากจนถึงขั้นที่นกยังไม่อยากบินผ่าน วันดีคืนดี ก็มีข่าวลือว่า มีผีปอบออกอาละวาด คนในหมู่บ้านเลยประชุมกันที่ศาลาวัด ตาแหลม ผู้ใหญ่บ้านสายมู เต็มไปด้วยของขลังจนเดินแทบไม่ไหว แกยกมือขึ้นแล้วพูดว่า ผีปอบมันแอบแฝงอยู่ในหมู่บ้านเราแน่ๆ เราต้องหาตัวมันให้ได้ก่อนที่มันจะกินไก่เราหมดเล้า หลังจากนั้นจึงเกิดแผนล่าปอบขึ้น โดยมีลุงเปรี้ย แก่ที่สุดในหมู่บ้าน อายุ เก้าสิบสี่ แต่ยังไถนาไหว กับเจ๊สมร เจ้าของร้านข้าวแกงที่ขายแกงเดียวมา สี่สิบ ปี และน้องบอย วัยรุ่นสายเทคโนโลยีที่พกโดรนไว้จับผี พวกเขารวมพลังกันตั้งทีม Ghostbuster เวอร์ชั่นบ้านนอก พวกเขาเริ่มต้นด้วยการแอบสังเกตทุกคนในหมู่บ้าน พอเห็นใครกินเยอะ ก็สงสัยไว้ก่อน เช่นป้าเนียน ที่กินข้าวสี่จานตอนเช้า ก็ถูกตั้งข้อหาเป็นปอบเบอร์หนึ่ง แต่แล้วเรื่องมันก็หลุดโลก เมื่อลุงเปลี้ยแอบเข้าไปในป่า เพื่อล่อผีออกมา โดยการเต้นรำกลางป่า พร้อมตะโกนว่า ผีจ๋า ออกมาหาเปรี้ยหน่อย ตะโกนอยู่สามชั่วโมง ไม่มีผี มีแต่ยุงกับปลิง ทางด้านเจ๊สมรก็เอาแกงป่าหวานเจี๊ยบไปวางล่อปอบ ผลคือหมาบ้านหมู่มากินจนหมู่บ้านแตกตื่น คิดว่าปอบแปลงร่างเป็นหมา พอจะจับหมาก็ดันไปกัดเจ๊สมรจนต้องไปฉีดยา น้องบอยเลยเอาโดรนไปบินกลางคืน หวังจับภาพผีปอบให้ได้ แต่ดันไปจับภาพพี่เฮงกำลังแอบแกะมะม่วงบ้านข้างๆ แล้วทำตกใส่หัวตัวเอง โดนจับช็อตชัดมาก จนกลายเป็นคลิปไวรัล สุดท้าย ทุกคนเริ่มหมดหวัง คิดว่าปอบคงไม่กล้าออกมา แต่แล้วในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งหมู่บ้านนั่งดูละครช่องเจ็ดอยู่ จู่ๆไฟดับพรึบ แล้วมีเสียงขำแบบ ฮ่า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 ดังออกมาจากลำโพง ทุกคนกรี๊ดแตกคิดว่าผีบุก เปิดไฟฉายกันอลหม่าน สุดท้ายหาคนกดเสียงได้ ปรากฏว่าเป็นไอ้ต้น หลานตาแหลม เอาลำโพงบลูทูธมาต่อโทรศัพท์ แล้วเปิดเสียงหัวเราะลงติ๊กต็อกลั่นลำโพง หลังจากเหตุการณ์นั้น ทั้งหมู่บ้านรู้ว่า ไม่มีปอบ มีแต่คนบ้า และกลายเป็นธรรมเนียมใหม่ ทุกวันฟัน จะมีงานล่าผีปาร์ตี้ เปิดคาราโอเกะ กินข้าวแกงเจ๊สมรและให้ลุงเปลี้ยเต้นโชว์เป็นไฮไลท์ จบแบบหักมุมมากใช่ไหมครับ ไม่มีผี มีแต่เสียงหัวเราะ สุดท้าย ผีปอบหมู่บ้านนี้ กลายเป็นตำนานตลกประจำตำบลที่ใครผ่านมาต้องถามหา ลุงเปรี้ยเต้นยัง
ท่านกำลังฟังเรื่องเล่าผีวิญญาณหลอกหลอน วันนี้เสนอเรื่อง เสียงเดินในป่า ผีทหารเขมรที่ไม่มีวันตาย เรื่องนี้ถูกเล่าต่อกันมาในหมู่คนทำงานก่อสร้างบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาตะวันออกเฉียงใต้ เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากพูดถึง แต่ทุกคนรู้ว่ามันเคยเกิดขึ้นจริง เมื่อสิบปีก่อน บริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งได้รับสัญญาสร้างถนนตัดผ่านป่าลึกในจังหวัดสระแก้ว ไม่ไกลจากชายแดนมากนัก พื้นที่ตรงนั้นเคยเป็นสนามรบเก่าสมัยสงครามอินโดจีน และยังมีกับระเบิดหลงเหลืออยู่บ้าง แม้จะเคลียร์พื้นที่แล้วก็ยังไม่มีใครกล้าไปทำงานกลางคืน แต่บริษัทกลับให้ค่าตอบแทนสูงมาก จึงมีคนกลุ่มหนึ่งอาสาไปอยู่แคมป์กลางป่า เพื่อเร่งงานให้เสร็จทันเวลา หนึ่งในนั้นชื่อว่าช่างศักดิ์ เขาเป็นหัวหน้าช่างที่มีประสบการณ์สูง แต่ไม่เชื่อเรื่องผีอะไรทั้งสิ้น คืนแรกในแคมป์ทุกอย่างดูปกติ แต่พอถึงคืนที่สอง มีเสียงเดินลากเท้าดังมาจากแนวป่าข้างแคมป์ เสียงเหมือนมีใครลากรองเท้าบูททหารเดินช้าๆเป็นจังหวะ คืนนั้นไม่มีใครกล้าออกมาดู ทุกคนได้แต่นั่งฟัง จนเสียงนั้นหายไปเอง ในวันถัดมา เขาพบรอยเท้าหนักๆเดินวนรอบเต็นท์ ทั้งที่ไม่มีใครตื่นเดินออกมาเลย ไม่มีใครใส่ใจมากนัก จนกระทั่งคืนที่สาม กล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่ามีเงาคนในชุดทหารถือปืนเดินผ่านหน้าแคมป์ แต่เงานั้นไม่มีหัว และเดินโดยที่ขาแทบไม่แตะพื้น มีแสงไฟสีเขียวลอยตามหลัง คล้ายแสงจากวิญญาณรบ หลังจากนั้นคนงานเริ่มเจอเหตุการณ์ประหลาด บางคนฝันว่าถูกบังคับให้เดินในขบวนทหาร บางคนเห็นเพื่อนนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวหน้ากองไฟตอนตีสอง ทั้งที่คนนั้นนอนหลับอยู่ในเต็นท์ เหตุการณ์เลวร้ายลงเรื่อยๆ จนมีชายคนหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย กลุ่มคนงานตัดสินใจไปตามพระมาทำพิธี แต่พระรูปนั้นพอเดินเข้าพื้นที่แคมป์ก็หยุดก้าวเท้าและพูดว่า สถานที่นี้มีคำสาปจากวิญญาณทหารเขมรที่ตายโดยไม่รู้ว่าตาย เขายังเดินลาดตระเวนอยู่จนถึงทุกวันนี้ เขาไม่รู้ว่าตัวเองแพ้สงคราม เขาแค้นเพราะถูกฝังรวมโดยไร้พิธี พระแนะนำให้ทำพิธีอุทิศส่วนกุศล แต่ต้องทำในจุดที่ทหารเหล่านั้นถูกฝังจริงๆ แต่ปัญหาคือ ไม่มีใครรู้ว่า จุดนั้นอยู่ตรงไหน ช่างศักดิ์จึงตัดสินใจขับรถเข้าไปในป่า เพื่อหาจุดที่น่าจะเป็นสนามรบเก่า เขาไปพร้อมกล้องและ จี พี เอส แต่เมื่อเข้าไปได้เพียงครึ่งชั่วโมง เขาส่งเสียงขอความช่วยเหลือมาทางวิทยุว่า เจอแล้ว มันยืนเต็มไปหมดเลย พวกมันไม่มีตาแต่กำลังมองผมอยู่ แล้วเสียงก็ขาดหาย ไม่มีใครติดต่อเขาได้อีกเลย คนงานตามเข้าไป ก็ไม่เจอแม้แต่ร่องรอย มีเพียงกล้องที่ถูกทิ้งไว้กลางป่า พร้อมเทปสุดท้ายที่อัดไว้ ภาพในกล้องคือชายคนหนึ่งกำลังหายใจแรงๆ มีเสียงฝีเท้ารอบตัว แล้วจู่ๆกล้องก็ล้ม และภาพสุดท้ายคือทหารในชุดพรางเก่าๆคนหนึ่งเดินเข้ามาหากล้อง ใบหน้าแหว่งเป็นรูใหญ่เหมือนถูกปืนใหญ่ยิง กล้องดับไปนับแต่นั้น แคมป์ก็ถูกสั่งปิดอย่างเงียบๆ ไม่มีการแถลง ไม่มีข่าว คนงานทุกคนถูกสั่งไม่ให้พูดเรื่องนี้ออกไป แต่บางคนย้ายไปทำงานที่อื่น ก็ยังฝันเห็นทหารหัวขาด มาเดินวนรอบเตียงทุกคืน หนึ่งในนั้นผูกคอตายในห้องพัก โดยเขียนไว้ในสมุดว่า พวกมันยังตามมา เรื่องนี้จึงกลายเป็นเรื่องต้องห้ามของวงการก่อสร้างบริเวณชายแดน ไม่มีใครกล้าเล่า เว้นแต่คุณจะเคยเห็นแสงเขียวๆลอยอยู่ที่ขอบป่าตอนกลางคืน แล้วได้ยินเสียงร้องสั่ง เดินหน้า ยิง หากคุณได้ยินประโยคนั้น จงรีบปิดตา และปรารถนาให้ไม่ใช่คุณที่เขาเลือกมาแทน ในคืนวันที่สงครามหยุดลง ทุกปีจะมีขบวนวิญญาณทหารเขมร เดินออกมาจากป่าครั้งละหนึ่งคน เพื่อมาตามคนใหม่ไปเป็นทหารในกองทัพวิญญาณที่ไม่มีวันสลาย และบางที คนคนนั้นอาจเป็นคุณ
ท่านกำลังรับชมรับฟัง เรื่องเล่าผีวิญญาณหลอกหลอน วันนี้เสนอเรื่อง คืนสุดท้ายในบ้านต้องสาปที่วิญญาณที่ไม่มีใครลืม ผมชื่อบาสครับ ตอนนั้นอายุ ยี่สิบสาม เพิ่งเรียนจบหมาดๆและได้งานที่เชียงใหม่ ในฐานะนักออกแบบกราฟิก ชีวิตในเมืองใหญ่ทำให้ผมตัดสินใจหาบ้านเช่าราคาถูกแถวรอบนอก เพื่อเก็บเงินไว้ทำธุรกิจส่วนตัว วันนั้นผมเจอบ้านหนึ่งหลังในเว็บไซต์ประกาศให้เช่า อยู่ลึกเข้าไปในซอยที่ไม่มีใครอยู่เลย บ้านเป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าทรุดโทรม เจ้าของบอกว่าให้เช่าเดือนละพันเดียว ผมตกใจมาก ถามย้ำไปว่า นี่ราคาเท่านี้จริงเหรอ เขาก็ยิ้มแปลกๆ แล้วบอกว่า ใช่ แต่ต้องอยู่ให้ครบ สามสิบ วัน ห้ามย้ายออกก่อน ห้ามพาใครมานอนด้วย ห้ามเปิดประตูห้องใต้บันไดเด็ดขาด ถ้าทำได้ เชิญเข้าอยู่เลย ผมลังเล แต่เพราะราคาถูกมาก เลยตกลงย้ายเข้าในวันรุ่งขึ้น วันแรกทุกอย่างดูเงียบผิดปกติ ไม่มีเพื่อนบ้านเลย แม้แต่คนเดียว บ้านทั้งหลังมีเสียงลั่นเป็นระยะ เหมือนไม้เก่าร้องไห้ ผมเริ่มรู้สึกถึงความหนาวเย็นผิดธรรมชาติ แม้อากาศจะอบอ้าว พอถึงคืนแรก ผมได้ยินเสียงคนเดินอยู่ชั้นบน ทั้งที่ผมอยู่คนเดียว เสียงฝีเท้าดังชัดเจนจนผมใจสั่น ผมขึ้นไปดูไม่เจอใครเลย แต่พอลงมาเสียงนั้นกลับมาอีกครั้ง จากบนหัวผมตรงบันได เสียงชัดเจนว่ามีคนกำลังเดินวนไปวนมา ในวันถัดมา ผมเริ่มเห็นเงาคนอยู่ที่ระเบียงชั้นสองตอนกลางคืน ผมกล้าพอจะเปิดหน้าต่าง มองไป แต่ไม่มีใคร มีเพียงรอยเท้าเปื้อนโคลนอยู่ที่พื้นไม้ กลางดึก ผมฝันว่า ผมถูกจับมัดอยู่ในห้องมืด มีเสียงกระซิบอยู่ข้างหูว่า อย่าทำเหมือนคนก่อนหน้า แกจะตายเหมือนกัน เสียงนั้นเย็นเยียบเหมือนถูกเป่าลมหายใจลงไปที่ต้นคอ ผมสะดุ้งตื่น และพบว่าที่แขนผมมีรอยนิ้วมือเป็นจ้ำแดง เหมือนถูกจับจริง ๆ ผมรีบโทรหาเจ้าของบ้าน เขารับสายตอนตีสามและพูดว่า เห็นแล้วใช่ไหมล่ะ อย่าไปยุ่งกับมัน แล้ววางสาย ผมตกใจมาก และเริ่มหาข้อมูลเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ ไม่มีชื่อบ้านในทะเบียน ไม่มีเอกสารใด ๆ แม้แต่ในแผนที่ยังไม่มีบ้านหลังนี้อยู่ พอครบสัปดาห์ที่สอง ผมเริ่มได้ยินเสียงคนพูดคุยกันจากในห้องใต้บันไดที่ควรจะปิดตาย ผมกลัวจนไม่กล้าขึ้นบันได และทุกคืน เสียงนั้นจะเริ่มต้นตอนตีสองเป๊ะเสมอ เหมือนเป็นพิธีกรรมบางอย่าง เสียงเหมือนสวดบทอะไรบางอย่างที่ผมไม่เข้าใจ ในคืนวันที่ ยี่สิบ ผมอดรนทนไม่ไหว เลยตัดสินใจเปิดประตูห้องใต้บันได แม้จะรู้ว่าถูกห้ามไว้ ทันทีที่เปิดประตู ผมรู้สึกถึงแรงดึงดูดเย็นเยียบ มืดสนิท และลมหายใจผมหยุดชั่วขณะ มีบางอย่างอยู่ในนั้น มันเหมือนควันสีดำที่เคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิต มันพุ่งออกมา ทะลุผ่านตัวผมไป ด้านหลังแล้วเสียงประตูปิดลงเอง ผมหมดสติทันที เมื่อตื่นขึ้นมา ผมพบว่าตัวเองอยู่ในห้องใต้บันไดที่ไม่มีใครเคยเข้าได้ ประตูล็อกจากด้านนอก ผมพยายามตะโกน ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีใครได้ยินผม ผมนั่งอยู่ในนั้นจนผ่านไปหลายชั่วโมง จนผมเริ่มเห็นภาพหลอน ผนังห้องเริ่มมีเลือดไหลซึมออกมา มีมือสีดำโผล่ออกมาจากพื้น จับข้อเท้าผมไว้ ผมกรีดร้องจนหมดเสียง ประตูเปิดออกช้าๆ มีชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่หน้าประตู เขาคือเจ้าของบ้าน เขาพูดแค่ประโยคเดียวว่า ครบแล้ว สามสิบ วัน และผมก็หมดสติไปอีกครั้ง ผมฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาล หมอบอกว่าผมหมดสติอยู่ในบ้านร้างที่ไม่มีใครอยู่มาหลายปี ตำรวจบอกว่าไม่มีชื่อเจ้าของบ้าน ไม่มีหลักฐานการเช่าบ้าน และบ้านหลังนั้นถูกรื้อทิ้งไปแล้วตั้งแต่ สิบ ปีก่อน ผมไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน ผมรีบไปที่ซากบ้านหลังนั้น มันไม่มีอะไรเลย นอกจากเสาไม้เก่าๆ และป้ายไม้เล็กๆ ที่เขียนว่า ขอให้ดวงวิญญาณที่เฝ้าบ้านนี้ได้ไปสู่สุคติ ผมหยิบกล้องที่ผมวางไว้ในห้องก่อนหน้านั้นมาดู และในคลิปสุดท้ายคือภาพที่ผมกำลังนอนหลับอยู่ แล้วมีเงาดำสูงใหญ่ นั่งอยู่ปลายเตียง เฝ้ามองตลอดทั้งคืน ผมจำไม่ได้เลยว่าเคยเห็นมันอยู่ตรงนั้น และเสียงกระซิบในตอนท้ายคลิปพูดว่า คราวหน้า พาเพื่อนมาด้วย ทุกปีในวันเดียวกันที่ผมเข้าไปอยู่บ้านนั้น ผมฝันซ้ำๆว่ากำลังเดินขึ้นบันได และมีเงาเฝ้ารออยู่บนชั้นสอง มันไม่เคยพูดอะไรนอกจากยิ้ม และชี้ไปที่ห้องใต้บันไดทุกครั้ง ผมตื่นขึ้นมาพร้อมเสียงเคาะสามครั้ง ที่ประตูห้องนอนของผม แม้จะอยู่คนเดียวก็ตาม